สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ มาวันนี้เราก็จะมาต่อในหัวข้อที่ หนึ่งจุดเก้าจุดสอง ก็คือการเปลี่ยนระบบตัวเลขฐานสิบให้เป็นระบบตัวเลขฐานห้า อืม ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยเราเรียนในเรื่องของการเปลี่ยนระบบเลขฐานห้าให้เป็นเลขฐานสิบแล้วเนาะ ทีนี้ก็จะมากลับกันบ้าง อ่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ก็คือเขาให้เราเปลี่ยน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ยจากระบบเลขฐานสิบเนี่ยให้เป็นฐานห้า อืม เปลี่ยนให้อยู่ในรูประบบเลขฐานห้าเนาะ เลขฐานห้า ก็เหมือนกับที่เราเรียนไปเลยที่จากฐานสิบไปเป็นฐานสองใช่ไหมคะ ก็จะใช้วิธีเดียวกันเลย ก็ ตั้งหารเลย ก็ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม หารห้า ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย ติ๊กต๊อก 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 ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่ ได้ ได้ ได้อะไร ได้ สามร้อยแปดสิบสี่ นั่นเอง อ่า แล้วเหลือเศษอะไรคะ เศษสาม อืม แล้วก็ไปหารต่อ สามร้อยแปดสิบสี่ หารห้า ได้เท่าไหร่คะ อืม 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 ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ เป็น เจ็ดสิบหก นั่นเอง ก็จะเหลือเศษเท่าไหร่คะ เศษสี่ โอเค ดีมาก เอาไปหารต่อ เจ็ดสิบหก หารห้า ได้ ได้เท่าไหร่ ได้อะไร ได้อะไร ได้ สิบห้า เหลือเศษเท่าไหร่คะ เศษหนึ่ง โอเค ดีมาก ต่อไป เป็น เป็น เอาห้าไปหารอีก ได้เป็นเศษสาม อ่า ได้เป็นสาม เศษ ศูนย์ อ่า ใครจะทำต่อก็ได้นะคะ หรือจะพอแค่นี้เลย อ่า ถ้าเรา ไม่ทำต่อนะ เราก็สามารถต่อตั้งแต่เลขสาม แล้วก็ไล่ขึ้นไปตามนี้เลย แต่ถ้าทำต่อนะคะ ก็เอาห้าไปหารอีก ห้าไปหาร ก็จะกลายเป็นศูนย์ ห้าคูณศูนย์ อ่า เหลือเศษสามนั่นเอง จะตอบแบบนี้ไปเลย ก็จะเข้าใจง่ายหน่อยเนาะ อืม ดังนั้น ข้อนี้ตอบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม เท่ากับ สามศูนย์หนึ่ง สี่สาม อ่า ฐานห้า โอเค แค่นี้เลย ทีนี้พอ เผื่อใครไม่มั่นใจว่าเราเนี่ยได้คำตอบถูกหรือเปล่า มั่นใจในคำตอบของเราหรือเปล่า ครูก็จะมา บอกเทคนิคในการตรวจสอบง่ายๆนะคะ อ่า ตรวจสอบง่ายก็คือเราก็นำตัวเลขนี้แหละ มาเปลี่ยนกลับให้อยู่ในระบบเลข อ่า จากฐานห้าให้เป็นเลขฐานสิบเนาะ อืม เผื่อใครไปเจอข้อสอบเนาะแล้วไม่มั่นใจว่า ทำถูกต้องหรือเปล่า ตรวจสอบนะคะ ก็คือ จาก สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม มาฐานห้านะ อ่ะ ควบแบบนี้เลยนะ ทวนกันอีกรอบหนึ่งที่เราเปลี่ยนจากฐานห้าเป็นฐานสิบอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น สาม คูณกับ หนึ่ง สี่ คูณกับ ห้า ยกกำลัง หนึ่ง หนึ่ง คูณกับ ห้า ยกกำลัง สอง ห้า ยกกำลัง สาม แล้วก็ สาม คูณกับ ห้า ยกกำลัง สี่ โอเค อ่ะ แล้วก็มาเขียนให้อยู่ในรูปผลคูณ ก็จะกลายเป็น สาม คูณ ห้า ยกกำลัง สี่ บวกกับ ศูนย์ คูณ ห้า ยกกำลัง สาม บวกด้วย หนึ่ง คูณ ห้า ยกกำลัง สอง บวกกับ สี่ คูณ ห้า ยกกำลัง หนึ่ง แล้วก็สุดท้าย สาม คูณกับ หนึ่ง โอเค ได้เท่าไหร่บ้างคะ ได้ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่เอ่ย อืม ได้ เป็น หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บวกกับ ศูนย์ บวก ห้า ยกกำลังสองเป็น ยี่สิบห้า บวกกับ สี่ คูณกับ ห้า เป็น ยี่สิบ แล้วก็บวกกับ สาม โอเค ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่คะ ได้เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม โอเค เห็นไหม ตรงกันไหมเอ่ย ตรงกันนะ ดังนั้น ถ้าเราเปลี่ยนจากระบบเลขฐาน สิบ ให้มาอยู่ในระบบเลขฐานห้า อืม นะ ก็คำตอบนี้ถูกต้องแล้วนะคะ อ่า โอเค นะ แบบนี้นะเด็กๆ อืม ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น แบบฝึกหัด อ่า แบบฝึกหัดเราไม่ต้อง ไม่ต้องแสดง เอ่อ วิธีการตรวจสอบให้ครูนะคะ อืม เอาแต่วิธีการ เปลี่ยน ระบบเลขฐานสิบให้เป็นระบบเลขฐานห้าก็พอ อ่ะ แบบฝึกหัด ห้าข้อเองเนาะ เนาะ เนาะ ไม่ยากเนาะ ถือว่าฝึกทำนะคะ โอเค สู้ๆนะคะ เด็กๆ เจอกันคาบหน้านะ สวัสดีค่ะ